ทำสีได้นะครับผมไอตัวกันแข็งตัวนี้รับลมได้ดีทำให้เราระบายความร้อนในห้องเครื่องได้ด้วยนะครับห่วงนะครับผมล้อยังเต็มซุ้มอยู่เพราะว่าเรา up size ซีรีส์ยางไปด้วยเงินรับรถไม่เยอะแน่นอนครับผม สวัสดีครับ same Ford Review ครับผมวันนี้เซมจะพามาดู XLT ที่เป็นหน้า F150 นะครับแต่คันนี้เป็นสเกลเดิมนะครับไม่ได้เพิ่มขนาดรถจะแต่งดูเรียบๆนะครับ ก่อนจะไปรับชมยังไงเซมฝากกดไลค์กดติดตามอย่าลืมสั่นกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องการจัดแต่งอะไรกันไปบ้างกับ XLT คันนี้ไปดูกันในคลิปครับคันนี้เราอยู่กับ XLT นะครับเกียร์ธรรมดาราคาปัจจุบันอยู่ที่ 857,000 บาทครับเครื่องยนต์ 2.2 ลิตรนะครับ 160 แรงม้าแรงบิด 385 นิวตันเมตร แล้วรถฟอร์ดของเรานะครับลุยน้ำได้จริง 80 เซนนะครับเพราะไดชาร์จกับตัวกรองอากาศเรายกขึ้นมาอยู่สูงเสมอเครื่องเลยครับผมกระจกหน้าของฟอร์ดนะครับเป็นกระจกนิรภัย 2 ชั้นฝากระโปรงหน้าเป็นทรงแบบ power dome นะครับ ช่วยในหลักอากาศกลศาสตร์ ลมจะผ่านช่วงนี้ไปนะครับผมทำให้เวลาขับด้วยความเร็วนะครับรถจะไม่ล่อนนั่นเองครับผม ไฟหน้าของเดิมเป็นไฟโปรเจคเตอร์อยู่แล้วนะครับตัวนี้เราทำการ custom ทำให้เป็น ไฟมัสแตงเต็มระบบครับเพิ่มครีบฉลาม 3 ขีดไฟบาร์ daytime แล้วก็ลูกแก้ววงแหวน นั่นเองครับผม กันชนหน้าเปลี่ยนใหม่นะครับเป็น F150 ครับผมแต่ตัวนี้เห็นไหมครับอันนี้กันชนเดิมนะครับคันนี้กันชนใหม่ F150 ง่ายๆเลยครับเอกลักษณ์เขาจะมีไฟรูปตัว C นะครับผมเป็น LED ตรงนี้มาให้ด้วย ชายกันชนตัวนี้ทำสีได้นะครับผมไอตัวกันแข็งตัวนี้แต่ไม่ใช่เหล็กนะครับ เป็นชุดเดียวกับชุด F150 ครับผม คันนี้กระจังหน้าเดิมนะครับ แต่เพิ่มลูกเล่นคือ ทำสีครับอักษรเรนเจอร์สีแดงแล้วก็ตัว สี่เหลี่ยมคางหมูข้างในเป็นสีแดงครับเพราะว่าของเก่านะครับของ XLT จะเป็นสีโครเมียมนั่นเอง กระจังหน้าของเรานะครับเป็นรังผึ้งขนาดใหญ่นะครับผมรับลมได้ดีทำให้เราระบายความร้อนในห้องเครื่องได้ด้วยนะครับ ซุ้มล้อมีมาให้นะครับเป็นแบบ 6 นิ้วไม่มีหมุด ล้อของเดิมของ XLT นะครับอยู่ที่ 17 นิ้วนะตัวนี้ เราเปลี่ยนเป็นขอบ 16 ให้ครับผม แต่ไม่ต้องห่วงนะครับผมล้อยังเต็มซุ้มอยู่เพราะว่าเรา up size ซีรีส์ยางไปด้วยตัวนี้อยู่ที่ 265 นะครับหน้ากว้างแล้วก็ เพิ่มขึ้นมาเป็น 70 นะครับแก้มยาง ลดแม็กลงมานิ้วนึงก็จริงนะครับผมแต่ว่า รถยัง ดูเต็มซุ้มเหมือนเดิมนะครับ ปกตินะครับครอบแก้มข้างจะเป็นสีโครเมียมอันนี้เราครอบใหม่เข้าไปให้ครับผมเป็นสีดำนะจะได้เข้ากับตัวรถ แล้วหลังคาติดตั้งเพื่อความสวยงามนะครับ เบ้ารองมือจับมีมาให้ครับผมเบ้ารองมือจับตัวนี้มีประโยชน์นะครับผม เวลาพี่ๆล้วงมือไปเปิดประตูนะครับกันเล็บกันรอยเข้ากับตัวรถนั่นเองครับ บันไดข้างเดิมมาจากโรงงานแข็งแรงนะครับผมตัวนี้เรายึดติดกับคัสซีรถไปเลย ครอบไฟท้าย มีมาให้ครับผม XLT ของเรานะครับ มีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้แล้วนะครับ4จุด ตัวนี้กันชนท้ายเดิมนะครับ เซ็นเซอร์จะทำงานอยู่ที่ประมาณ80 เซนก็จะเริ่มทำงานแล้วครับ เพื่อความปลอดภัยนั่นเองนะครับผม ระบบของ XLT เราเยอะนะครับตัวนี้ตัว4ประตูไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก ABS นะครับป้องกันล้อล็อก EBD กระจายแรงเบรก และที่สำคัญนะครับเรามีระบบ ROM ป้องกันการพลิกคว่ำ ESP ป้องกันรถหมุนครับระบบพวกนี้ติดตั้งจากโรงงานไม่ได้ติดตั้งไม่ได้นะครับมาจากโรงงานเท่านั้นปลอดภัยมากๆเลยครับผมกับ XLT คันนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ XLT ของเราคันนี้ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับจัดแต่งแค่นี้เปลี่ยนล้อเปลี่ยนกันชนหน้าใช้เงินรับรถไม่เยอะแน่นอนครับผมถ้าพี่ๆมีข้อสงสัยหรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับแคมเปญโปรโมชั่นชุดแต่งหรือว่าจะเป็นข้อมูลตัวรถต่างๆติดต่อเซมมาได้ทางช่องทางที่ทิ้งให้ด้านล่างนะครับเซมยินดีที่จะตอบคำถามพี่ๆเสมอก่อนจากกันไปยังไงเซมฝากกดไลค์กดติดตามอย่าลืมสั่นกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องกันและไงวันนี้คลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับไปแล้วสวัสดีครับ